สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกท่านผู้ชมช่องฝึกคิดสูตรหวยเงินล้านค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาหาหลักสิบบนงวดวันที่สิบหกกันยายนหกห้านะคะงวดที่แล้วนะคะให้ไว้สี่สูตรสำหรับหลักสิบบนนะคะสำหรับคนที่ได้ติดตามก็จะเห็นนะคะ เราให้ไว้สี่สูตรเลขที่ออกก็คือ สาม สาม สองนะคะหลักสิบของเราก็คือสามนะคะหลักสิบก็คือสามผลปรากฏว่าเลขเด่นที่สุดที่ชนกันครบทั้งสี่สูตรหกกับศูนย์ไม่เข้านะคะมันเข้าเลขรองก็คือชนสามสูตรนะคะคือสูตรที่หนึ่งเข้าสูตรที่สองนี้หลุดนะคะสูตรที่สามเข้า แล้วก็สูตรที่สี่เข้าเรามาดูต่อนะคะว่าสูตรของเราจะเดินต่อได้อีกไหมสำหรับสูตรนี้ถือว่าเดินดีมากนะคะมาครบสิบหน่วยได้บ่อยมากนะคะก็ใช้ได้เป็นทั้งสูตรหลักสิบสูตรหลักหน่วยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ ส่วนสูตรสูตรอื่นก็มีโอกาสมาครบสิบหน่วยได้เหมือนกันแล้วเราค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะเรามาดูก่อนว่างวดวันที่สิบหก อ่าสิบหกกันยาเนี่ยเราจะได้เลขเด่นตัวไหนสำหรับหลักสิบบนนะคะ ก็แนะนำดูให้จบนะคะฟังคำอธิบายด้วยสำหรับคนที่อยากรู้ว่าที่มาที่ไปของเลขแต่ละตัวมันมาจากไหนนะคะ สำหรับสูตรของเรานะคะสูตรของเรามีไว้เป็นเพียงแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะไม่การันตีว่ามันจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่เคยได้ติดตามก็ ต้องเข้าใจร่วมกันนะคะเข้าใจให้ตรงกันว่าสูตรมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะไม่สามารถการันตีได้ว่าสูตรนี้มันจะเดินต่อได้ตลอดนะคะแต่สูตรที่ลงให้แต่ละสูตรถือว่าเดินดีนะคะอย่างน้อยยี่สิบงวดขึ้นไปนะคะแต่ส่วนใหญ่นะคะสามสิบงวดแล้วนะคะบางสูตรใช้มาตั้งแต่ปีหกสามนะคะบางสูตรก็ใช้มาตั้งแต่ปีหกสี่นะคะเรามาดูสูตรแรกนะคะสูตรแรกเราจะใช้หลักร้อยบนบวกด้วยหลักสิบของสามตัวครั้งที่หนึ่งแล้วก็บวกด้วยหลักสิบของสามตัวครั้งที่สองแล้วก็บวกค่าคงที่หนึ่งนะคะอันนี้ก็ พอดีเขียนเลขหนึ่งค่าคงที่มาไว้ก่อนแล้วนะคะแล้วก็บวกหลักร้อยบนก็คือสามนะคะบวกหลักสิบของสามตัว ครั้งที่ หนึ่งก็คือสองแล้วก็บวกด้วยหลักสิบของสามตัวครั้งที่สองก็คือเก้าแบบนี้นะคะ หนึ่งบวกสามได้สี่บวกสองได้หกบวกเก้าได้เท่ากับสิบห้านะคะเราก็เฉพาะหลักหน่วยมาก็คือเลขห้าเป็นเลขเด่นตัวแรกนะคะนี่คือเลขเด่นของหลักสิบตัวแรกของสูตรนี้นะคะตัวที่สองบวกหนึ่งเป็นหก ตัวที่สามบวกหนึ่งเป็นเจ็ด ตัวที่สี่บวกหนึ่งเป็นแปด ตัวที่ห้าบวกสองเป็นสิบเอาหลักหน่วยมาคือศูนย์ตัวที่หกบวกหนึ่งเป็นหนึ่งตัวที่เจ็ดบวกหนึ่งเป็นสอง มีอยู่เจ็ดตัวนะคะสำหรับสูตรนี้ ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง คือตัวเลขที่มีโอกาสมาในหลักสิบบนงวดวันที่ สิบหก กันยายน หกห้า นะคะ แต่ละสูตรอาจจะมีเลขหลายตัวนะคะ แต่ละสูตรอาจจะมีเลขหลายตัว แต่โอกาสและความน่าจะเป็นที่มันจะมาครบนะคะ ก็ได้สูงเหมือนกันนะคะ เราเห็นสูตรแรกมันอาจจะเห็นเลขหกตัวเจ็ดตัวแล้วก็ มันก็เยอะจริงนะคะ แต่เมื่อเราเอาทุกสูตรมาจับชนกัน เราจะได้เลขที่เด่นขึ้น แล้วตัวเลือกของเราก็จะน้อยลงนะคะ สำหรับสูตรนี้มีโอกาสมาครบสิบหน่วยได้บ่อยมากนะคะ แต่งวดนี้มาเฉพาะหลักสิบนะคะ อันนี้เป็นแปดสามมาครบสองตัวนะคะ งวดนี้เก้าสี่ก็มาครบสองตัว งวดนี้มาเฉพาะหลักสิบสูตรของเราเน้นที่หลักสิบนะคะ งวดนี้หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดแบบนี้นะคะ สูตรนี้ถือว่าเดินดีพอสมควรมีโอกาสมาครบสองตัวได้บ่อยนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง ตัวไหนจะมาในหลักสิบบนงวดวันที่ สิบหก กันยายน หกห้า สูตรที่หนึ่ง เราไปลุ้นกันนะคะ ต่อไปดูสูตรที่สองนะคะ สูตรที่สองก็ง่ายๆ และสูตรนี้เดินดีมากนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่มาครบสิบหน่วยด้วยนะคะ เราจะใช้หลักสิบของสามตัวครั้งที่สองนะคะ หลักสิบของสามตัวครั้งที่สองก็คือเก้านะคะ เราก็ดึงมาเลยนะคะ นี่คือหลักสิบนะคะ หลักสิบของสามตัวครั้งที่สองคือเก้า เราใช้เป็นเลขเด่นตัวแรกนะคะ ตัวที่สองบวกหนึ่งเป็นสิบ เอาหลักหน่วยมาคือศูนย์ ตัวที่สามบวกหนึ่งเป็นหนึ่ง ตัวที่สี่บวกหนึ่งเป็นสอง ตัวที่ห้าบวกหนึ่งเป็นสาม ตัวที่หกบวกสองเป็นห้า ตัวที่เจ็ดบวกหนึ่งเป็นหกนะคะ มีอยู่เจ็ดตัวนะคะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เลขตัวไหนจะมาในหลักสิบบนงวดวันที่ สิบหก กันยายนเราไปลุ้นกันนะคะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก นะคะ มันจะมาครบสิบหน่วยได้อีกไหม งวดที่แล้ว สามสอง ก่อนหน้านั้น แปดสาม เก้าสี่ ศูนย์ห้า มีงวดนี้นะคะที่ไม่มาครบสิบหน่วย แต่มันมาที่หลักสิบอยู่นะคะ เป็นสูตรที่เน้นหลักสิบนะคะ อันนี้ก็ ศูนย์ เจ็ด เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ สอง หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด หก เจ็ด ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด นี่สูตรงวดนี้มันหลุดนะคะ หลุดจากหลักสิบ มันมาเฉพาะหลักหน่วยนะคะ แต่ก่อนหน้านั้นก็เดินดีนะคะ หก แปด สาม ห้า และก่อนหน้านั้น มาอีกก็ยังครบสิบหน่วยอยู่นะคะ แล้วบางงวดก็มาครบสามตัวนะคะ เรามาลุ้นค่ะว่าสูตรนี้ วันที่ สิบหก กันยายนมันจะมาครบสิบ หน่วยได้อีกไหม มันจะมาครบสิบหน่วย มาสองตัวได้อีกไหม หรือมันจะมาเฉพาะหลักสิบนะคะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก ไปลุ้นกันนะคะ ไปลุ้นกัน โอกาสและความน่าจะเป็นที่จะมาครบทั้งสามตัวก็มีนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ต่อไปดูสูตรที่สามนะคะ ก็สูตรเดิมของงวดที่แล้วอีกนะคะ เราจะใช้ ใช้หลักสิบของสามตัวครั้งที่สองบวกค่าคงที่หกนะคะหลักสิบของสามตัวครั้งที่สองก็คือเก้านะคะเราก็เอามาไว้ตัวนี้นะคะแล้วก็บวกค่าคงที่หกแบบนี้นะคะ เก้าบวกหกได้สิบห้าเอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือห้าเป็นเลขเด่นตัวแรกตัวที่สองบวกสองได้เจ็ด ตัวที่สามบวกสองได้เก้าตัวที่สี่บวกสองได้สิบเอ็ดเอาหลักหน่วยมาคือหนึ่งตัวที่ห้าบวกหนึ่งได้สอง สูตรนี้มีเพียงแค่ห้าตัวนะคะห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง สองตัวไหนจะมาในหลักสิบบนงวดวันที่สิบหกกันยายนหกห้าเราไปลุ้นกันนะคะห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง สองสำหรับสูตรนี้สูตรที่สามนะคะสูตรนี้สถิติก็เดินดีนะคะอันนี้ให้ไว้ดูเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะก่อนหน้านั้นมันก็เดินดีนะคะเดินดีพอสมควรนะคะตั้งแต่วันที่สิบ หกธันวาหนึ่งธันวาปีหกสี่นะคะ ยังไม่เคยหลุดเลยนะคะสำหรับสูตรนี้ก็เดินดีพอสมควรนะคะห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง สองสูตรไหนจะมาใน เลขตัวไหนจะมาในหลักสิบบนงวดวันที่สิบหกกันยายนหกห้าไปลุ้นกันนะคะเมื่อเราดูทั้งสามสูตรนะคะ สามสูตรนี้ตัวที่ชนกันครบทั้งสามสูตรท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่ามีตัวไหนที่ชนกันครบทั้งสามสูตรบ้าง ตัวแรกนะคะก็คือเลขหนึ่งนะคะหนึ่งจะมาไหมสำหรับ หลักสิบบนงวดวันที่สิบหกกันยาเราไปลุ้นกันนะคะแต่ถ้าหนึ่งไม่มาตัวไหนที่มันชนกัน อีกนะคะตัวที่ชนกันอีกก็คือเลขสองนะคะ หนึ่งหรือสองจะมาในหลักสิบบนก็ไปลุ้นกันนะคะส่วนตัวที่สามนะคะตัวที่สามที่ชนกันครบทั้ง สามสูตรก็คือเลขห้านะคะเดี๋ยวค่อยๆดูไปนะคะมันอาจจะหลายตัวในตอนนี้แต่ตอนสรุปตอนท้ายเราจะเห็นว่ามันจะน้อยลงนะคะตอนนี้เขียนให้หมดก่อนนะคะ แล้วตัวที่ สี่มีไหมสำหรับตัวที่มันชนกันสามสูตรนะคะ เอาละค่ะท่านผู้ชมสามสูตรนี้ มันชนกันที่สามตัวนะคะชนกันครบทั้งสามสูตรที่สามตัวก็คือเลขหนึ่งเลขสองและเลขห้านะคะเดี๋ยวดิฉันจะให้ดูอีกสูตรนะคะที่ นี่นะคะซึ่งเป็นสูตรเดิมนะคะสูตรเดิมเหมือนกันนะคะแต่มันจะหลุดในงวดของวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะแล้วมันก็กลับเข้ามาใหม่ได้อีก สองงวดแล้วนะคะสำหรับสูตรนี้เราจะใช้ หลักสิบของสามตัวครั้งที่หนึ่งบวกด้วยหลัก หลักหน่วยของสามตัวครั้งที่สี่นะคะก็คือสองบวกศูนย์ได้เท่ากับสองเป็นเลขเด่นตัวแรกตัวที่สองบวกหนึ่งเป็นสามบวกสี่เป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบเอาหลักหน่วยมาคือศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่งนะคะก็จะได้เลขอยู่เจ็ดตัวนะคะสอง สาม เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งคือเลขที่มีโอกาสมาในหลักสิบบนนะคะสูตรนี้เดินดีนะคะมันก็หลุดงวดนี้เท่านั้นเองนะคะหลังจากนั้นมันก็กลับเข้ามาใหม่ได้เรามาลุ้นกันว่ามันจะเดินต่อได้อีกไหมสำหรับสูตรนี้แล้วก็สูตรนี้นะคะก็ถือว่าเป็นสูตรที่ห้านะคะเราจะใช้หลัก หลัก เราจะใช้หลักหน่วยของสามตัวครั้งที่สี่นะคะบวกค่าคงที่ห้านะคะก็คือศูนย์บวกห้าก็ได้เท่ากับห้าเป็นเลขเด่นตัวแรกตัวที่สองบวกหนึ่งเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดเอาเฉพาะหลักหน่วยมาคือหนึ่งนะคะบวกสองเป็นสามบวกหนึ่งเป็นสี่นะคะก็ได้เลขอยู่เจ็ดตัว ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สาม สี่คือเลขที่มีโอกาสมาในหลักสิบบนงวดวันที่สิบหก กันยายนหกห้านะคะสูตรนี้ก็ถือว่าเดินดีเหมือนกันนะคะเดินดีมากเลยนะคะยังไม่เคยหลุดนะคะตั้งแต่วันที่สิบหก ธันวาคมมานะคะมันเป็นสูตรเดิมตั้งแต่ปีหกสามนะคะเอามา ปรับเพื่อที่จะใช้นะคะมันจะหลุดในงวดของวันที่สิบหกธันวานะคะแล้วดิฉันก็ปล่อยมันไว้ไม่ได้ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูเท่านั้นเองนะคะจริงๆก็นำมาใช้อยู่นะคะ นำมาใช้เป็นตัวช่วยตัดอยู่นะคะแต่ว่าวันนี้ก็จะลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะมันก็เดินดีแล้วมีโอกาสมาครบสิบหน่วยได้บ่อยเหมือนกันนะคะสำหรับสูตรนี้งวดก่อนหน้านั้นหกแปดก็มานะคะแล้วก็ช่วงหลังๆมาหกงวดรวดนะคะที่มาครบสิบหน่วยอย่างงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะคะศูนย์เจ็ดนะคะเจ็ดหนึ่งอ่าหนึ่งเจ็ดนะคะศูนย์ห้าเก้าสี่แปดสามและก็สามสองมาหกงวดรวดแล้วที่มาครบสิบหน่วยแล้วงวดวันที่สิบหกกันยาห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สาม สี่ตัวไหนจะมาในหลักสิบบนและจะมาครบสิบตัวสิบหน่วยได้ไหมไปลุ้นกันนะคะเมื่อเราเอาสองสูตรนี้มาชนกับ สามสูตรที่ลงไว้ก่อนหน้านั้นนะคะ นี่สามสูตรนี้นะคะ เรามาลองเทียบดูค่ะว่ามันจะ มีตัวไหนที่ชนกันมากที่สุดนะคะ เราเพื่อที่จะหาตัวที่เด่นขึ้นมานะเพราะว่า สูตรแต่ละสูตรมีหลายตัวนะคะสูตรแต่ละสูตรมีหลายตัวเราก็เลยต้องหาหลายๆสูตรมาเพื่อชนกันให้มันเหลือตัวที่น้อยลงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะปรากฏว่าตัวที่มาทั้งห้าสูตรนะคะมีเลขหนึ่ง เลขหนึ่งหมดเลยนะคะสูตรนี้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 ก็มีเลขหนึ่งนะคะเรามาลุ้นนะคะว่าหนึ่งจะมาไหมสำหรับหลักสิบบนงวดวันที่สิบหกกันยายนหกห้าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะสูตรของดิฉันนะคะมีโอกาสมาได้ทั้งสิบและหลักทั้งหลักสิบและหลักหน่วยนะคะหนึ่งถ้าไม่มาหลักสิบอาจจะมาในหลักหน่วยก็ได้นะคะซึ่ง สูตรหลักหน่วยและได้ลงให้แล้วนะคะก็ปรากฏว่ามันก็มีอยู่ในเลขรองของหลักหน่วยเหมือนกันนะคะมันก็มีโอกาสมาได้ทั้งสิบและหน่วยนะคะเลขหนึ่งนะคะ แล้วมีตัวไหนที่มันมาอีกสำหรับห้าสูตรนี้นะคะก็จะเป็น เลขสองมีหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ในห้าสูตรนะคะเลขสามมีหนึ่ง สอง สาม เป็นสามในห้าสูตรส่วนเลขห้าจะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ก็สี่ในห้าสูตรนะคะเลขหก หนึ่ง สอง สาม สามในห้าสูตรเลขเก้า หนึ่ง สอง สาม ก็สามในห้าสูตร เอาละค่ะ ถ้าจะ ให้ก็คือ หนึ่ง สอง และห้านะคะ ซึ่งเลขหนึ่งคือเลขที่เด่นที่สุดสำหรับหลักสิบบนงวดวันที่ สิบหก กันยายน หกห้า นะคะ คือเลขที่เด่นที่สุดนะคะ ท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาเอานะคะ ลองพิจารณาเอาว่ามันจะเดินต่อได้อีกไหมสำหรับสูตรของเรานะคะ สูตรมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติธรรมดา ขอให้เพื่อนใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ก็ไม่มีใครการันตีได้ว่าสูตรมันจะเดินแค่ไหนนะคะ มันหลุดแล้วมันอาจจะเข้ามาใหม่ก็ได้ หรือมันเข้าแล้วมันอาจจะหลุดก็ได้นะคะ ถ้าสมมุติว่า สามตัวมันอาจจะน้อยเกินไป ก็จะให้เพิ่มนะคะ ท่านผู้ชมอาจจะไม่ชอบหลายตัวนะคะ มันก็จะมีสูตรนี้นะคะ แล้วก็สูตรนี้อีกที่เป็นสูตรเดิมเหมือนกันนะคะ ไม่ลงให้ท่านผู้ชมดู ก็มีสามมาอีกสองสูตรก็จะเป็น สาม สี่ ห้า นะคะ สามมีห้าสูตร นี่ก็คือ หนึ่งชนทั้งห้าสูตรนะคะ หนึ่งชนทั้งห้าสูตร แล้วก็ หก เจ็ด สูตรเลยนะคะ นี่ก็คือสูตรนี้ แล้วก็สูตรนี้ด้วยนะคะ ชนทั้งเจ็ดสูตรเลย ส่วนเลขอื่นนะคะ เลขอื่นก็เลขสองนี่ เลขสอง เลขห้า ให้เลขหกกับเลขเก้าด้วย ถ้าท่านผู้ชมชอบก็ลองพิจารณาเอานะคะว่าชอบไหมนะคะ แต่ที่เด่นที่สุดเน้นไว้ที่เลขหนึ่งนะคะสำหรับหลักสิบบนตัวอื่นตัวสอง สอง ห้า หก เก้า นี่คือเลขรองเท่านั้นนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆท่านผู้ชมได้ใช้ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หลักหน่วยบนลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หลักหน่วยบนลงให้เรียบร้อยแล้ว ลองไปดูนะคะว่า มันได้ตัวไหนสำหรับ สูตรนะคะสำหรับสูตรของช่องเรานะคะ จะได้หลักสิบหลักหน่วยบนลงครบแล้วนะคะ ก็จะเหลือหลักร้อยแล้วก็แต้มรวมสิบหน่วยจะลงให้นะคะ แต้มรวมซึ่งงวดที่แล้วมันก็เข้าแต้มรองนะคะ ก็คือเลขห้านะคะ ถ้ามันเข้าอีกก็จะได้จับมาจับคู่สิบหน่วยวินกันให้มันเหลือชุดที่น้อยลงนะคะสำหรับ คลิปของสูตรหลักสิบหลักหน่วยล่าง ก็เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยลง ก็ให้กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณสำหรับสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามมาตลอดนะคะ ติดตามและให้กำลังใจมาตลอดนะคะ บางครั้งก็ เคยคิดว่าจะหยุด นะคะ เคยคิดว่าจะหยุดการลงคลิปแล้วนะคะ แต่ว่าก็ อดไม่ไหวนะคะ อดใจไม่อยู่นะคะ ก็ต้องมาลงใหม่นะคะ ถึงไม่มีคนดูก็ลงนะคะ แต่ว่าถ้าคนดูน้อยๆแบบนี้ก็อาจจะไม่ได้ลงแล้วนะคะ อาจจะไม่ได้ลงนี่ก็ยัง ถ้ายังมีคน คอยติดตามอยู่นะคะอยาก อยากดูสูตรอยู่นะคะก็สามารถคอมเมนต์ได้เข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวก็จะถ้ามีเวลาจะลงให้นะคะแต่ว่าถ้า คนติดตามน้อยหรือว่าคน ดูน้อยแล้วนะคะก็จะค่อยๆถอยออกไปนะคะเพราะว่าเวลาของเราก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันนะคะสำหรับคลิปนี้ช่องนี้ก็ทำเพื่อ แบ่งปันเท่านั้นนะคะมีจุดประสงค์เพื่อทำทำเพื่อแบ่งปันให้เพื่อนๆท่านผู้ชมได้ใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเท่านั้นนะคะไม่ได้ ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรนะคะนี่ก็ให้ดูฟรีนะคะสำหรับคลิปนี้สูตรนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้เฮงๆปังๆร่ำรวยกันทุกคนสวัสดีค่ะ